แต่ละมื้อแต่ละเว็นกินแต่เหล้าเมาคู่มื้อ
อืม
ไปหาอาบน้ำนอน
นอนก่อน แม่ก็เดี๋ยวสิเมื่อแล้ว
ถ้ากินข้าวกินน้ำอยู่
กินก่อนก็ได้
กินกินก่อนกินเบิดแล้วก็แล้วเด้อบ่เห็นบ่จ่งไว้ให้เด้อ
กินแล้วก็แล้ววะบ่ยากเด้ข่อย
มีแต่ว่าบ่ยากบ่ยากนั่นแหละเนาะ
กินยามใดก็ได้
ให้เวลาอีกห้านาทีเด้อ อย่าให้มาเอิ้นอีกเด้ ต้องฟ้าวเมือนะ เข้าใจอยู่บ่
ว่าเมื่อตัวเดียวเมียได้ดอก อย่า ในชีวิตข่อยเนี่ยตั้งแต่เกิดมา บ่มีไผได้มายืนด่าข่อยแบบนี้ได้ย่างหนีซื่อๆ ข่อยต้องได้ด่ากลับ เจ้าว่ามันดีปานใดเจ้าก็บ่ได้ดีเลยข่อยฮะ เสื้อผ้าการบ้านการเรือนน่ะมันก็ต้องรู้จักเฮ็ดแม่นตั่วบ่แม่นว่ามาด่าแต่ผัวแบบ มันบ่แม่นนิสัยของผู้หญิงเดะเจ้าต้องจำไว้เด้อ นี่แหละ บ่ได้ด่ามันจ้ะ <laughs> เย้